ต้องลืมตา
เอามาให้ละ
พี่ปีพร้อมใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
เอาสายเอาอัน
แอนตีนแปด
ลงเลยเหรอลงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องมีสั่งได้เลย
ไม่ต้องใช้เอาก็ใช้สายไม่ได้ต้องแก้ประกบเฉย
ขอบคุณครับ
เธอโชว์สเต็ปเงือกให้ดูหน่อย
จะทำไม่เป็น
แล้ว
จมไปก่อนไง
ต้องใส่เวทไหม
ใส่ก็ดีค่ะ เราจะไม่
คนนี้สบายเรื่องดำน้
ไม่ค่อย
พอบอกสบายปุ๊บลงไปขึ้นเลยนะ
ลงไปแล้วก็
เดี๋ยวเราเป็นห่วงพอลลี่ใช่ป่ะปอยสบายสรุปปอยห่วงช่วยด้วย
เธอต้องฉันว่าอย่างนี้ฉันไม่ได้แกล้งนะเธอต้องช่วยฉันนะสัญญา
ทุกคนก็บอก
ถ้าไปทำอย่างเงี้ยปอยจะไม่เล่นต้องใส่ข้างในใช่ไหมคะ
บอกพี่เขาไว้พี่ก็คอยดูเราอยู่บอกพี่เขาก่อน
พี่คะถ้าปอยทำแบบ
สัญญาณยังไงเข้าไปช่วย
อย่างนี้โอเค
ใครใส่เวทให้น้องหน่อยดิ
ต้องใส่จากข้างในอ่ะอ๋อ
ใส่ตรงนี้ก็ได้พี่ปอนมันไม่เห็น
ไม่เอาเหรอโอเค
ฉันรับครึ่งตัว
เอาใส่ไปเถอะ
ใส่ข้างในไป
เอา
เดี๋ยวค่อยขึ้นก็ได้
อันนี้
เอาเผื่อเหรอโอเคไป
ขึ้นตัวที่แบบ
สอดปินก่อนไหม เดี๋ยวจะเดินลำบากแล้ว
ก่อน
ปีใหญ่
ใส่ตรงไหนอะ ใส่ไว้ข้างใน ติดเหมือนไวเลสไหม ไม่เอาผ้ามาเผื่อ ปอยโอ้ย ของใคร ปอยใจมาปอยใจถือคนละฝั่งกับเรา ถือกั้นเป็นงงอ่ะเออ พี่พิงปอยใจถือส่งสิคะ มันรู้จากข้างบน ไม่เขารูดซิปไง เอาเหรอถลกขึ้นเหรอ แม่บอกอะไรกับพี่กวางหน่อยพี่กวางเข้ามา
พี่กวางสวัสดีค่ะ ที่พี่กวางเห็นไม่ได้ถ่ายนางแค้นภาค3ไม่ใช่ภาค1
พี่กวางฉากดำน้ำเขาต้องตกน้ำพี่กวางบอกว่าน้องบอลดูแลแม่ไงให้แม่เปียกน้ำเขาต้องดำน้ำไหม ดำน้ำแบบชุดใหญ่ คิดสึกเหมือนกันนี่ดูสักว่ายน้ำสระว่ายน้ำ นี่เขาต้องดมเดี๋ยวเขาต้องดำลงไปในนี้ ไม่มียังไม่ได้ผักเดี๋ยวค่อยผักทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
เต้เหรอแฟนอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่ปิดโป๊แต่ไม่เห็นข้างล่าง
อันไหนเมาส์พีซของเราอ่ะ
นี่ หน้ากากของใคร
พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
อันไหนที่กัดปากของปอยค่ะอันไหนของปอย ใส่แล้วใช่ไหมใส่แล้วชัวร์นะ ชัวร์นะ Love
นุ้ยสวยอะแม่ พูดหน่อย
Love you
ลังนะพี่ยอด นี่กูจะต้องจ่ายทั้งทีมไฟทีมกล้องเลยเนี่ยกูได้แล้ว
iPhone 7ก็ได้นี่
ได้ไปเก็บขวด
iPhone 7ได้เหรอ iPhone 7ถ่าย
อยู่ที่กิ๊กมันจะมีกิ๊กหนึ่งที่ได้
พี่ต่ายหน้าใสมากเลยอะ หล่อเลยอ่ะเดี๋ยวแคปให้ดูแคปให้ดู
เก๊กทันทีเลยอ่ะ
ปามมาได้เลยค่ะ
เอามองเร็วมองพี่ต่ายมองกล้องเร็ว
ทำหน้า เลิกแกล้งพี่ได้ไหมขอร้อง
โอเคโอเค
พี่แจ็คยังบอกว่าสวยเลยพี่ต่าย
แกล้งพี่ตลอด
พี่แจ็คบอกว่าสวยเลย
เมื่อกี้
เออไฟมันดี
แกล้งพี่ตลอด
เขารักไง
นี่คือของคุณเองหมดเลย
มันไม่มีเขาไม่มา
แอม
เดี๋ยวรอกล้องเซ็ต
ของปอยสีดำเนี่ย ขอของผมอันนึงด้วยได้ไหม หน้ากากผมไปไหนแล้วคุณ
นี่หน้ากาก
เอาผมครับ
บาย บายบาย
อันนี้คือยังไงเราลงไปอันนี้เลยใช่ไหมคะ
นะ
ไปอยู่ฝั่งไหนไปอยู่ฝั่งนี้
ตามแต่ง
พี่รับแค่ไหล่
ไปหันหน้าเขาต้องอันนี้
นี่มันไกลไปป่ะไม่ไกลไป ห่างไปป่ะพี่ตี
ดูชุด ชุดลงน้ำ บาย
อันนี้รับข้างก่อน
รับข้างก่อน
รับข้างก่อนบุรินเอ้ย พี่ปอยอยู่ที่เราถ่ายหน้ามาทางนี้พี่ต่ายหน้าไปนู่น
ข้างเลยอย่างนี้เลยพี่ต่ายอยู่นี่
ตัวเปียกอย่าโดนไฟนะคะ
กูมีที่หายใจกี่อันนะครับ
สองอันนะครับ
แล้วฝากพี่ปอยกระพือผ้าตัวเองไปข้างหลังให้เราด้วย
เราต้องลงไปใช้อีกอันหนึ่งไหม ทำไงนะมันมีอยู่สองอันผมต้องใช้อันหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
แอมอ่ะแอมควรจะลงไปช่วยจับขาให้หน่อย
ได้เดี๋ยว
ตัวเปียกอย่าโดนขาไฟนะ
จอเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ไง อยากดูในน้ำใช่ไหมอ่ะ นี่พี่ต้น ผู้กำ
ผู้กำไม่กลับ
ผู้กำแล้วชอบกลับ
นั่น
กลับก่อน
โอ้โห นี่ไงสวยงาม
นึกว่าถ่ายแบรนด์
ปอยดำน้ำได้
โอ้ผม
แต่จับผมให้เลยเห็นไหม เข้าไป ยังไม่เข้าเฟรมเลย
อยู่อีกเคาะแล้วใช่ไหม
อยู่ข้อมั่วไปแล้วมั่วซั่ว
มาแล้ว ตอนนี้เป็นพี่ปอยกับพี่ต่าย อยู่ในน้ำ พี่ปอยคือผมสั้นอ้าว
เลย โอ้ งานหมดเลย หมดกัน
มาแล้วเฮ้ย เหมือนหนังเกาหลีที่นางเอกเป็นนางเงือกเลยอะ เรื่องอะไรวะ
นั่นมันปื๊ดปื๊ดอ่ะ
ที่ลีมินโฮเล่นใช่ป่ะ
มีนางเอกที่ นั่นป่ะ
แอมถือโทรศัพท์พี่บอลหน่อยพี่บอลวิ่งไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน ถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายรอบๆก่อน
คนดูประมาณล้านไป ติดไปขัด
บอกแล้ว
ถอดเนาะ
ถอดดีกว่า
ไม่มัน แต่ถ้าไม่มีมันจะลอยไม่ได้นะ
ถอดมันจะดีกว่า พี่ว่า
เขาดูหน่อยดีไหม
น่าลองดูดิไหม
เอาถอดดีกว่าถอดดีกว่า แต่ถอดในมันก็พันอยู่ดีนะ
ขอบคุณครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ล้างหน้าก่อน
ตาลืม
มี90ป่ะ
ไปงงคือตอนไหนคือจูบหรือไม่จูบ
อันนี้ แต่มีอย่างนี้ด้วย
อันนี้หมด
มือนึกว่าเอฟเฟกต์ เปื่อยปะ
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เปิด
เนี่ยมันพันอยู่ดี
เอาออกไหม
ออกแล้วค่ะ
นี่ออกสองข้างเลยนะ ทันปะเนี่ยไอ้เดี๋ยวพี่ดึงหาง
โอเค
ในหางนี่เลย อ๋อเหี้ยไม่เดี๋ยวให้คนข้างบนจับไว้ดีกว่าวะไอเนี่ย
ผมมันบังหน้าบังตาหมดเลย
มันน่าจะเอาออกได้วะจับ
ดูพี่ต่าย
จับพาดไว้นี่หน่อย ไม่ต้องเอาลงไปทั้งหมดจับพาดไว้
รวบผมต้อง
ปัดผมซินดี้ไปข้างหลังหน่อย
โอเคโอเค
ผมซินดี้สวยปะ
สวยแต่ว่าไหนซินกูไม่รู้ว่าใคร
อ๋อโอเคโอเค
ขยายไปหน่อย
โอเคโอเค
มันสวยมากพี่ปอย
โอเค
ไม่เห็นหน้า
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค ได้มาห้า ลงแบบเมื่อกี้ ไอ้นี่เดี๋ยวปอยขอโทษนะเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ไว้ก่อน มัดนี่ไว้ก่อน
อีกทีนะ
จับหูเนี่ยผมไม่นึกว่าโฆษณา นุ่มลื่นจับแล้วนุ่มลื่นมากผมนึกว่าโฆษณา แบบนุ่มลื่นแบบ
ผิดกับตั้งโอเมื่อกี้เหรอ
ไม่
อ๋อ
ทำไมใจร้ายเป็นสองตีน้องเนี่ยขอแว่นตาหน่อย จับทั้งผมทั้งนี่ทั้งออกซิเจนเลย
สายพันธุ์กำลังระยุงตุงยืดอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
หางปลาด้วย
ข้างบนอย่าบังทางแสงนะบนสระ
ปล่อยมันไปเลยแอม
ดูดิว่า ไม่จับไปเลยอ่ะ
ได้ปะ
เดี๋ยวลองดู
เหมือนผ้ามันมาพันๆหน่อยวะ ผมดีแต่มีผ้า
ไม่รู้ต้องลองดู
ถ้าเข้าเฟรมก็จะงาม
ทำไมอ่ะรักวุ่นปะ
เพราะจริงมันจะแวบหนึ่งหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าช่วงหัว
ดิฉัน
ยังอยู่
ขอดูหน่อย
เอาเหรอ
เพราะว่าไปเอาแตงมาอีกใบหนึ่ง
แต่ช่วงท้าย
ก็ประกอบเล็กมาอย่างเดียว ประกอบแต่เล็กมาอย่างเดียวที่ก็ได้หายใจได้ไม่งั้นจังหวะมันจะลำบาก
มันหันยากด้วย ผมหันไปดูกล้องไม่ได้ด้วย เวลามารับออกซิเจน
เดี๋ยวเอาเฉพาะถังประกอบเป่าไม่ต้องใส่ดีซี
จริง
แล้วก็ไปนั่งหายใจอยู่
เดี๋ยวเอาเองไป control อันนั้นเองอันนี้ที่ว่าเป็นเปล่า
ครับ แล้วก็เดี๋ยวประกอบเฉพาะไม่ต้อง
ไหนขอดูดิฮะ
ไม่ต้องใส่บี
ขอดูดิ
เอาแต่เล็กอย่างเดียวเนาะ
ได้ยัง
เอาลงไปวางไว้ข้างล่างมันจะให้กว่า
ได้ดีไหม
ดูดิ
ที่ผมบอกให้พี่
อากาศที่มีน้อยก็ได้ไม่เป็นไรดิฉัน50 บาร์ก็ได้
เอาใหม่เหรอ
แต่มันติดถังไงสาย
อากาศที่เมื่อกี้
รอดู
ไปมันต้องไป
ดูท้ายๆเลยแล้วกันนะ ใช้ได้
ไม่
มันติดถังแล้วมี
พี่ปีเมื่อกี้ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาเต็งไปดีกว่าเพราะว่าสาย
ได้ไหมไหนขอดู
จะไป
เดี๋ยวอันเนี้ย
ขอดูหน่อย
ผ่านไหลพี่ต่าย
หน้าปอย
อ๋อติดนี่ไงติดอาจารย์
ไม่ช่วงนั้นยังไม่ใช้
ทำไมหน้าปอยขาว
เราใช้ช่วงที่
เนี่ย
พ้นไปแล้วอ่ะ
ก็คุณเป็นผีอะ
เนี่ยผ้าเพิ่ม
คุณเป็นผีไงคุณต้องขาวดิ
ไม่นี่ปอยแต่งหน้าธรรมดานะ
ไม่ตัวคุณขาวด้วย
อ่ะทีนี้รับหน้าปอยผ่านพี่ต่าย
คุณขาวไหม
รับหน้าปอย
อันเล่นแบบนี้เลยจะรับหน้าปอยต่ายผ่านพี่ต่าย
เดี๋ยวไปลึกกว่าเดิมนะครับผูกพาไปลึกกว่าเดิม
แล้วใคร
เดี๋ยวผมจะเอาถังไปอีกใบหนึ่งเพราะว่าด้านเนี้ยมันสลับสลับบาก
ดูลิฟต์ดิ
เอาของผมไหมล่ะ
ไม่เอามาอีกใบหนึ่งเลย เอาไปวางไว้ข้างล่าง
หรืออยากได้ตึงเลย
เออเพื่อหายใจอย่างเดียว
หายใจอย่างเดียวก็ปล่อยวาง
หรืออยากได้ตึงหน้าเดียว
เธอนั่งไว้นะ
อยากได้
ไม่ใช่เธอฉันใส่เหล็ก
อยากได้ตึงอย่างเงี้ยเพราะมันเข้าตรงนี้
แล้วโอเคแล้วพอดีคนละสายกันไม่ต้องรวมกันดี
แล้วดึงถัง
ดีครับ ดีไหม
อะไรนะครับ
พอจะถ่ายแล้วดึงถังหลบ
ได้งั้นหนูเอาเดี่ยวเดี่ยวเอาเดี่ยวพี่ปอยพี่ปอยพออยู่อย่างนี้กับกล้องเลยนะ
โอเค
เหมือนรับตาอยู่แล้วก็ลืม
ได้เลยมาเร็วๆมาพี่ปีมาพี่ปอยก่อน
เดี๋ยวพี่ลงไปจัดผมให้น้องเลย
ได้อุ้ยตายน่ารักที่สุด
น่ารักเนอะลงมาเลยแอมถ้าแกน่ารักขนาดนี้
ไปเอาขอ
มาอ่ะขออ้าว
ขอแว่น
พี่ก็อยู่ข้างใต้แล้วเหรอ
พี่เอาไปรอแล้ว
พี่ปอยลงไปคนเดียวอ๋อเมื่อกี้ปอยทิ้งไป
มาไป
มึงไงมาแล้วมาแล้วเอาได้ให้ปอยเลยค่ะมาให้เขา
ตกลงอ่ะ
ปอยเอาวันนั้นเอง
น้องใช้สีนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่นี่ไม่เป็นไรอ๋อมาลอยเหรอ ปล่อยปะไปพี่ปีลงไปนาน
ไปลงไปแล้วนะไป
หยิบมันในนี้มาก
แอม
อุ้มตักไป
อุ้ยไม่ได้ดูนะไม่ได้เห็นไง
บอกเมื่อกี้พื้นร้าวป่ะล้มลงไปอะพื้นร้าวลงไปทั้งตุ๊บ
พร้อม
ใกล้เลยเด้อ
มีคนดูตั้งเยอะ
มาพร้อมพร้อมพร้อม นี่ผีจับผ้าเองด้วยดี ปึ้งโอ้ปีศาจสุดยอดพุ่งเข้าหากล้อง
นี่ต้องไปเดอะเฟสปีที่แล้ว
เออ เธอสุดยอดมากเลยพุ่งเข้าหากล้องได้ด้วย
เขาเซ็ตผ้าด้วยนะเมื่อกี้
ทำผ้าเองเห็นหมดเลย
เมื่อกี้เซ็ตผ้าให้ผ้าแบบ
เองอะไรเอง
เซ็ตผ้าเซ็ตผมเซ็ตทุกอย่าง
แล้วก็พุ่ง
ไม่ต้องลงไปดูแล้วงั้นอะ เซ็ตพ็อปเซ็ต
มันจะเหมือนแบบ The Dog ไปหน่อยพี่
ผมมันเป็นพองนะ ผมมันพองไง
ในคอน
ผมมันมีช่วงจังหวะ
จับเข้าจับผม
เออ
ก็ไปเรื่อยแม็ก
เดี๋ยวไอ้พวกนี้ record ไว้เนี่ยนะเดี๋ยวไว้เป็นเบื้องหลังนะ ว่าก่อนถ่ายนี่แบบ
ทำเอง
ทำเองเดี๋ยวเอาไป
จับผ้าด้วย
อันนี้ขอ
จับผ้ายก
ส่ง PR มา
ปล่อยไว้ทั้งสองเส้นเลย ปล่อยไว้สองเส้นเลยสายอ่ะ
จริงอยู่ประมาณนี้ได้เลย แต่พอพุ่งมามันจะถอยไม่ทัน
เออรถดีอ่ะ
ขออีกที
อีกสักเม็ดหนึ่งไหม
ไปตรงไหนอ่ะ
พี่ไม่ชอบผมที่มันเป็นอย่างนี้
ผมมันตลกนะ ถ้าพุ่งมาแบบ
ถ้าพุ่งมาแล้ว
อ๋อมัน
งั้นพี่ปอย
พุ่งแล้วผมมัน
แล้วมันอยู่กับที่นะ
ตามมา
โอเค
อยู่กับที่เลย
ไม่ถ้าพี่บีเห็นว่าระยะระหว่างปล่อยกับกล้องได้พี่บีบอกโอเค
เดี๋ยวพี่เข้าไปจัดไว้ให้ถ้ามันไม่ดี
ไม่เข้าใจละโอเค
เฮ้ยเช็ดปอกขอบปากให้ก่อน ไอ้นี่เช็ดขอบปากไอ้นี่หน่อยขอบปากไอ้เนี่ยไอ้ลิปสติก
อ๋อมันเลอะมันเลอะขอบปากลิปสติกมันเลอะปากบน
มันเห็นเนาะ
มันเห็นมันเห็น
ปัดจับหน่อย
เช็ดไอ้ด้านบน
thank you
โอเคป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาพร้อม
โอเค
มันมาเหมียว
ได้ปะ
น้ำลงมา
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
มันมาเหมียวหรือว่าปะค่ะ
ให้กูก่อน
มาแอม
ขอสักขี้มูกหน่อยขอแป๊บนึงสักขี้มูกหน่อย
มีอากาศอยู่ข้างล่างนะลงไปหายใจได้เลย
โอเคปล่อยลงไปเลย
มียัง
หยุดแล้ว
พี่ต่ายไปเลยมา
มีแล้ว
ครับผม
หินโยนลอยน้ำไม่ได้ ที่จมน้ำไม่ได้ ซีนอีกซีนจริงๆไปใช้อีกซีน บอกแล้วเขาก็ไม่เจาะไม่ได้ มันสั้นจากทำมาอย่างนี้เหลือแค่เนี้ย นี่น่าไปดูสิเรือพีนอยู่แค่เนี้ย เพราะพี่ทำของพี่ทำอยู่ที่สมุทรไม่รู้มันทำด้วยอะไรคือคัตเตอร์มันเหมือนกันก็ลงไปทำน้ำ
ขอให้ปีหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
ขอน้ำให้ปีหน่อยพี่ คุณก็ดีค่ะพี่
เริ่มเอากล้องมา
หนาวไหมน่าจะหนาวนะ
โอเคแล้วเนี่ยอันนี้ดีชัวร์ อันนี้ดีชัวร์
แล้วเสร็จเราเป็นหน้าที่ต่ายตกใจหน่อยเนาะ
ได้ครับ
มันพันนะยู
เดี๋ยวรอกล้องสัมภาษณ์น้อง ถ้ามีกล้องตัว ให้พี่เอาละ
มีคนถามว่าหนาวไหม โอ้ยเดี๋ยวผ้าเปียก
ขอดูหน่อยสิค่ะ คือไปได้แต่ชุดเนี่ย
จากนี้ปอยเปลี่ยนชุดได้แล้วนะ
ไปชุดได้เลยเนาะ
เอาไม่ต้องแล้วแอมนะ
เดี๋ยว
ลากแบบไม่มีเยื่อใย
แม่
ลากแบบไม่มีเยื่อใยเลย
แอมเก่งก็ดึงชุดข้างหลัง
คือลุกไม่ได้แต่ก็ ชุด
โอเค
แต่ตัวเปียกอย่าโดนขาไฟนะคะเลย
ระวังระวัง
ตัวเปียกอย่ามาแตะขาไฟนะ
ถ้าแตะแล้วเป็นไง
ลองครับ
จริงคะปล่อยไหมแห้งนี่
พรุ่งนี้ได้ต้องทำงานไง
เท่านี้ก่อนนะ อุ้ยพี่สน พี่สนมาช้า เมื่อกี้พี่ปอยดำน้ำอ่ะ พี่
สนธยา in love กับไทยมากตอนเนี้ย ไทย
สนอะไรนะ
in love กับคนที่ชื่อไทยมาก
สนไหนสนอะไรนะ
สนธยาสนไทยสนอัน
เออ
สนไหนน้องบอลพูดสิ
สนไทย
สนอัน
สนอัน
สนไทยอัน
สนไทยอัน สนไหนสนไทยอัน
ตอนนี้อันที่หนึ่งอ๋อสนไทยที่หนึ่ง
อันนี้พี่อุ้ยเป็นตากล้อง นี่เขายืนแล้วนะนี่ถ่ายภาพป้ายืนละ ไม่คนว่าทำไมตากล้องนั่งเก้าอี้ตลอดเวลา
ทำไมหลวงพูดอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ ไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเขาจะลงอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวมาใหม่